ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาเปิดตัวนี้กันนะ ซึ่งผมทำ quest จนได้อันนี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ไอตัวนี้ได้มายังไงก็เป็นกิจกรรมนะ 14 วันนะครับ น่าจะหายไปแล้วแหละ กิจกรรมที่เป็นรูปของน้องตัวเนี้ย นะฮะ สัปดาห์ที่2พอครบ 7 วันปุ๊บ เราก็จะได้มาเนาะ แล้วก็สามารถมาเปิดได้ตรงกระชายเลยนะฮะ ตรงนี้นะ เดี๋ยวดูว่าเราจะได้ตัวอะไร ซึ่งเรทมันก็ เหมือนจะมีครบทุกตัวนะ แต่ว่าในรอบเนี้ย ตัวที่เราอยากได้จริงๆ นอกจากมืดแสงนะ เพราะว่ามืดแสงตัวไหนก็ได้ 25% นะ ถือว่าเยอะอยู่ ตอนนี้ตัวที่ขาดเนี่ย ผมอยากได้เป็นน้องไอ้นี่มากกว่า โรซ่า ขาด damage นะครับ damage เรียกว่าอะไรอะ สีฟ้า ธาตุน้ำได้ไหม แล้วก็ตัวที่เหลือไม่ค่อย fix มาก หรือไม่ก็เอาน้องใหม่มาก็ได้เนาะ ตัวฮิวนะครับ ได้หมดเลย ตอนนี้มีแค่นี้แหละ ที่อยากได้ที่เหลือเฉยๆละ เดี๋ยวมาดูกัน ไป กดแบบไม่ทันตั้งตัว เอ๊ะ ตัวอะไรตัวดี งูเหรอ อุ้ย ได้ตัวโล่ ตัวโล่ใช้ได้นะ โอเค ได้ตัวโล่มาก็ดีครับ เพราะว่าเอาไว้ไปปั้น PVP ได้นะ ตัวนี้ถือว่าดีอยู่ เอาไว้ยืนเป็นตัวยืน จะได้เล่นทีมแบบว่า ไม่ต้องไปซีเรียสมากเนาะ เอาไว้ไปเปิดในด่านพวกแบบฟาร์มก็ได้เนาะ ผมจะได้เล่นทีมแบบ เขาเรียกว่าไงนะ ทีมดอทแบบง่ายๆสักที อนาคตเดี๋ยวมีปั้นอีกครับ ตอนนี้มีตัวนี้ ตัวนี้ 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 นี่ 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 แล้วก็นี่ ก็เยอะอยู่นะ เดี๋ยวไว้ค่อยปั้นมาลุยอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ขอให้ทุกคนโชคดีนะสำหรับคนที่กำลังเล่นตามๆมานะคะ ตัวตอนนี้ก็ถือว่าไม่ได้แย่ ไม่ดีมากขนาดนั้น แต่ก็ไม่แย่นะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย